สวัสดีครับช่องชีวิตที่บ้านเกิดชานุมานนะครับ มื้อนี้พามาเบิง อีก หนึ่งบรรยากาศนะครับของฟาร์มเอกครับนะครับ มื้อนี้ปล่อยงัวเข้าสวนกล้วยนะครับสวนกล้วยน้อยๆนะครับมันมีหญ้าพอดีนะครับ ที่แรกก็บ่กล้าปล่อยลงยามมันกัดต้นกล้วยนะครับ แต่ว่าปล่อยลงแล้วเพิ่นก็บ่กัดนะครับบ่กัดกินนะครับ นะครับ มันก็เล็มแต่หญ้าก็ถือว่าโอเคครับ มื้อนี้ก็สิบ่ได้เกี่ยวหญ้าให้กินหลายเนาะครับ ก็สิได้กิน ส่ำนี้ก็น่าสิพอโอเคนะครับไว้กินแลงเทื่อเดียวนะครับกินนี่แล้วก็ น่าสิ เที่ยงก็สิปล่อยเขา หัวไฟฟ้านะครับแล้วก็ แลงจังกินเทื่อเดียวนะครับ นี่ครับเล็มดีกินดีครับ อยู่ในนี้หาโตนะครับหกโตนะครับอีกตัวหนึ่งกินอยู่เทิงครับตัวนั้นเป็นคุณกับคนนะครับตัวนั้น เป็นที่กินอยู่เทิง นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าเอ๊ะหายไปตัวหนึ่งนะครับอยู่ไสน้อ เนี่ยได้หายไปเดี๋ยวผมไล่เบิ่งก่อนนะครับ มะลิ เจ้าตัง มีคุณเจ้าตังหายไปนะครับ เจ้าตังนี่เป็นงัวผู้ใหญ่ในนี้นะครับ เพิ่นก็น่าสิอยู่ในนี้แหละครับเพราะว่าเพิ่นน่ะบ่ค่อยไปไกลหรอกครับเพิ่นน่ะอยากเป็นคนเป็นโตขี้ย้านแน่นะครับเพิ่นน่ะ นะครับ รอผสมสีแม่นะครับ แม่นั่นขึ้นนะครับ หมอมาเบิ่งว่า ถืกถืกงัวผู้ ในฟาร์มแทงไปแล้วเพิ่นว่านะครับ ต้องลองเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับคันบ่ติดก็ จังสิได้สมใหม่นะครับ แต่ว่าตอนนี้รอคือรอเบิ่งก่อน แต่ว่าหมอเพิ่นว่า น่าสิถูกแทงแล้วนะครับเบิ่งจากอาการนะครับ ให้เล็มหญ้าครับ นี่ครับเบิ่งอีตุ้ยครับ กินดีครับบวยบวยบวยเลยครับ เลี้ยงไปเรื่อยๆครับ พอดีผมเบิ่ง YouTube คลิปคลิปหนึ่งนะครับเพิ่นว่า คุณเลี้ยงวัวนี่เลี้ยงเป็นอาชีพเสริมหรือเป็นอาชีพหลักนะครับ ถ้าเป็นอาชีพเสริมมันก็สิเสริมอยู่จั่งซั้นแหละครับมันก็สิเลี้ยงยากอยู่จั่งซั้นแหละเพิ่นว่า เพราะมันบ่ได้เฮ็ดหยังเป็นจริงจังนะครับ คันเฮ็ดเป็นอาชีพหลักเจ้าก็สิสบายนะครับเฮ็ดแบบ บ่ได้หาเฮ็ดอย่างอื่นเสริมนะครับเจ้าก็เลี้ยงแต่งัวอยู่หั่นก็ง่ายนะครับเกี่ยวหญ้าให้เช้าแลงเท่านั้นพอเพิ่นว่านะครับ ผมก็เบิ่งเออแม่นความเพิ่นว่าเนาะครับ ผมก็เลยว่าสิพยายามเฮ็ดเป็นอาชีพหลักนะครับ ก็ค่อยเฮ็ดไปนะครับ คิดว่าอีกจักปีสองปีนี่น่าสิสำเร็จโลดนะครับ ผมก็เลยค่อยเลี้ยงไปแต่ยังบ่ทันมีงัวแม่ในมือนะครับมีแต่งัวผู้ส่วนมาก ค่อยเฮ็ดไปครับ งัวที่ได้มาทั้งเบิดนี่สุดบ่บ่ได้ซื้อจักโตครับ อาศัยเลี้ยงงัวกลุ่มนะครับเอาลูกมันเท่านั้นนะครับ แต่ว่างัวในมือนี่ก็ขึ้นเป็น เอฟ หนึ่ง เบิดแล้วครับ แล้วก็มี เอฟ สอง อยู่สองตัวนะครับเป็นงัวผู้นะครับคันเป็นงัวแม่สิโอเคนะครับแต่ก็บ่เป็นหยังครับรอไปเรื่อยๆครับเฮาอย่าเร่งนะครับ บางที่บางอย่างเฮาก็บ่พร้อมพร้อมนะครับ ขนาดขึ้นมา ส่ำนี้นี่ก็ยังบ่พร้อมนะครับหญ้าบ่พร้อมนะครับ ก็ค่อยเฮ็ดหญ้าไปพร้อมควบคู่กันกับ พัฒนาแม่พันธุ์ขึ้นไปพร้อมนะครับ มื้อนี้เบิดมื้อเพิ่นเล็มอยู่นี่ก็สิ โอเค บ่ได้เกี่ยวหญ้าแต่แลงรอหนึ่งนะครับปกติก็เช้ารอหนึ่งแลงรอหนึ่งนะครับให้เพิ่นกิน เพิ่นก็กินใบกล้วยแหน่นะครับแม่นะเพิ่นมักกินใบกล้วยกินหยังแหน่ ก็อย่ามันบ่เป็นหยังครับ หน้าฝนเดี๋ยวมันก็แตกใหม่ บ่ทันได้ลงไปเบิ่งหญ้าอีกสวนหนึ่งเลยนะครับหญ้าสวนนั้น ปลูกกินนี่ไว้ไร่หนึ่งนะครับ เป็นจั่งใดล่ะบุนี่ครับ แต่ผมว่าสิลองเอาไอ้ หญ้าลูซี่มาเฮ็ดเป็นหญ้าหมัก ลองเบิ่งนะครับพอดีผมสิมีไปประชุมสามมื้อนะครับวันที่ห้าที่หกที่เจ็ดนะครับ ก็คันผมบ่อยู่นี่สิยากนะครับย้านแม่บ้านยากผมก็เลยว่าสิลองเอามา เฮ็ดเป็นหญ้าหมักไว้นะครับ เฮ็ดเป็นหญ้าหมักไว้ให้เพิ่นนะครับ สิบ่งัวออกจากคอกนะครับ บ่ย้านยาก นะครับ งัวในฟาร์ม คอยพัฒนาไปครับ ได้จักสิบแม่นี่ก็โอเคแล้วครับ นี่ครับอยู่ในสวนกล้วย เอาครับมื้อนี้ผมก็สิให้ชมบรรยากาศไอ้ งัวของฟาร์มเอกครับนะครับ กินหญ้านะครับ แต่ละมื้อกินอยู่ไสอยู่หยังอยู่ไสแหน่นะครับ ผมก็ถ่ายให้เบิ่ง ไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยเด้อครับ ช่องชีวิตที่บ้านเกิดนะครับชานุมานนะครับ ไว้ส่ำนี้นะครับสวัสดีครับ